ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่3ของรวยได้รวยดีคู่ซี้คู่รวยในช่วงนี้สนับสนุนโดย
รวยดีคู่ซี้คู่รวย ปุ๋ยเม็ดแท้ตราสดชื่นปุ๋ยอินทรีย์แท้ 100% ค่ะ
ครับผมในช่วงนี้เราจะกลับมาพบกับผู้นำกันแล้วนะครับซึ่งบอกว่าสวยหรือไม่สวยท่านต้องตัดสินใจด้วยสายตาท่านเองนะครับคุณแก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละครับผู้นำกับผู้ตามนะฮะโอ้โหตายแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีดาวล้อมเดือนนะครับ
นำความงามค่ะนำความงาม
เพราะว่าผมอาจจะเป็นเดือนนะฮะแล้วพวกนี้เป็นดาวหมดเลยนะครับผู้หญิง3คนลุมหนึ่งเลยฮะ ปล่อยให้เธอคุยกันเองแล้วกันครับผมคงจะตกขอบไปแล้วนะ
ค่ะ
นะคะ
คนขี้เหร่ทั้งหมด
น้องแก้วมาแนะนำอะไรบ้างกับน้องอีท แนะนำความร่ำรวย น้องอีทโทรหาแล้วบอกว่ายังไงบ้างตอนแรก
ก็
น้องอิทน้องแก้ว
ตอนแรกเนี่ยน้องอีทโทรมาบอกว่าน้องอีทบอกว่าพี่คะหนูอยากมีรายได้ อ่า
งานเข้าแล้วครับงานนี้แค่คุณอีทบอกอยากได้อยากมีรายได้นี่งานเข้าแล้วนะ
ค่ะ
โอ้ทำไงดีหมูกันบ้านเยอะเลยนะเนี่ย
ซึ่ง ค่ะ ก็ถามว่าน้องอีทมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะค่ะเพราะผู้หญิงส่วนมากเนี่ยจะเริ่มต้นที่ปัญหาสุขภาพก่อน
เอาขั้นแรก ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเรื่องความสวยความงามค่ะก็จุดเริ่มของผู้หญิงเนี่ยถ้าจะมีรายได้ได้เนี่ยก็คือต้อง
ผ่อง
อ่า
ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอก
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็แนะนำน้องอีทเรื่องอาหารเสริม
ครับ
ค่ะ
ถึงไม่เป็นก็ทานได้
ค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปด้วยความที่เป็นสมาชิกเราต้องดูแลสมาชิกอะค่ะก็ผ่านไปทางจันทบุรีก็เลยแวะไปหาน้องค่ะก็ถึงได้เห็นว่าน้องอะทำการเกษตร
ครับผม
อืม
อ่า <laughs> สวน
มันจะเกี่ยวกันไหมกับความสวยความงามคงไม่ใช่แล้วล่ะงานนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะก็เสร็จเรา
เสร็จเราเพราะว่าเธอทำเกษตรเราก็มีอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะค่ะก็เลยบอกน้องอีคะจริงๆแล้วเรื่องอาหารเสริมของเราก็ดีมากแต่ว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของเราเนี่ยดีมากกว่า
อ่านแน่ดีมากกว่าด้วย
อ่าค่ะค่ะเราก็เลยแนะนำน้องค่ะว่าพี่เห็นน่ะสวนลำไยเอยมีสวนมากมายเลยค่ะก็น้องอีท สนใจไหมแล้วก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่เนาะค่ะ
ครับ
โดนใจคุณแม่เต็มเต็ม
คุณแม่ตื่นเต้นมากกว่าคุณอีทอีกเหรอครับได้ข่าวว่าคุณแม่ตื่นเต้นมากกว่า
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณแม่
และณวันนี้คุณแม่ยังคุยเก่งกว่าคุณอีทอีกนะครับ
ใช่ค่ะใช่ไหมคะค่ะ
จริงๆน่าจะเชิญคุณแม่มาออกรายการนะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเลย
เพราะว่าเอาไปใช้ แล้วเห็นผล
ค่ะ
นะ
ได้ข่าวว่าแม่เป็นนักประชาสัมพันธ์ในตัวจังหวัด
เป็นแฟนพันธุ์แท้สตาร์ทองใช้กันทั้งครอบครัว
ค่ะ
ครับสวัสดีแม่ด้วยนะครับสวัสดีแม่ด้วยนะครับนะฮะโอ้คุยเก่งมาก
ค่ะ แล้วก็ผลผลิตของ คุณแม่ก็เห็นว่าดินดีขึ้นนะคะใช่ไหมคะน้องอีทดินดีขึ้นแล้วก็
ใช่ค่ะ
รู้ได้ไงครับ
คุณแม่
มี
มีไส้เดือน
คือ ไส้เดือนเยอะ
ไส้เดือนเยอะขึ้นแม่ไม่กลัวเหรออีกกลัวเปล่าครับ
กลัวค่ะ
กลัว <laughs> มันดีขึ้นแล้วกลัวทำไมเนี่ยฮะเนี่ยไม่กล้าเดินไปสวนอีกเลยตั้งแต่นั้นมาทำไมไส้เดือนมันเต็มเลยครับ
ค่ะหลังจากนั้นแล้วก็ใบอาการใบหงิกใบงอนะคะ
เออ
ก็หาย
ก็หายค่ะทุกอย่างก็คือสมบูรณ์แบบแล้วก็น้องอีทก็มาออกรายการก็ได้สมาชิกที่ทางกำแพงเพชรเรื่องลำไยแล้วก็ประมาณ5วันเนี่ยสามารถฉีดทำให้ลำไยเนี่ยมีผลที่โตขึ้นได้นะคะได้ขนาด
ครับ ดอกไม่ร่วง
ค่ะก็
ดอกไม่ร่วง
ค่ะ
ค่ะ
ผลโตขึ้นเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
น้ำแล้วก็เคยแกะออกมาไหมวุ้นมันเป็นยังไงครับ
เรื่องน้ำหนัก มันเนื้อมันหนาค่ะ
เนื้อมันหนาขึ้น
หวานกรอบ
หวานกรอบโอ้เห็นไหมครับ
ได้กินด้วยเนี่ยได้กินด้วยคุณนกก็ได้กินด้วยหวานไหมคะ
ผมไม่กล้ากินพันธุ์นี้หรอกครับ
<laughs> พันตัวเองใช่ปะ
<laughs> พันธุ์อะไรแปลกๆพันธุ์ดออ่อน
อืมค่ะ
โอ้จริงๆเลย
แล้วเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ออกรายการเรื่องลำไยเนี่ยก็มีคนโทรมานะคะก็คือค่ะก็มีสมาชิกต่อเนื่องแล้วทีนี้น้องเขาก็ไม่หยุดค่ะไม่หยุดที่จะเชื่อ
ครับ
ขยาย
มั่นขยายด้วยเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เขาก็เริ่มใช้กับพืชอย่างอื่นนะคะน้องอีทได้ไปใช้กับดาวเรือง
โดย ดาวเรืองดาวเรืองตอนนี้สุดยอดเลยดาวเรืองรุ่งเรืองเลย
ค่ะแล้ว ค่ะดาวเรือง จริงๆแล้วเนี่ยดาวเรืองเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วค่ะว่าดาวเรืองเนี่ยส่วนมากเกษตรกรเขาบอกว่าปลูกยังไงก็ขาดทุนค่ะ
เพราะมันเจอปัญหาเรื่องดิน
ค่ะ
เรื่องเพี้ยหนอนแมลงโอ้โหทุกอย่างเลย
เชื้อรา ค่ะเพลี้ยเชื้อราแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าบางทีเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีปัญหาคือ ก้านเปราะไส้มันไส้มันเป็นโพรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ไส้ เป็นโพรงเน่าอะไรเงี้ยเนาะรู้ว่ามันปลูกยากยังจะปลูกกันอีก
ก็ราคามันดีน่ะค่ะ
อ๋อ <laughs> ไอ้กำลังว่ายังรู้เลยเนี่ยโอ้โหยังไม่รู้ตัวเลย
แล้ว ก็ยังมีเรื่องของหมูด้วยเนาะใครที่คนดูรายการเราที่เอาไปใช้กับหมู
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วเป็นไงครับ
นะคะ ก็เปิดใจเลยเพราะว่าเขาบอกว่า
เอาอย่าง ครับผม
ดูรายการมานานแล้ว แต่ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนนะคะ โทรเข้ามารายการนี้เลยไม่ผิดหวัง
โอ้
ค่ะ
สุดยอดเลยนะ
นะคะ
ค่ะ
สุดยอดเลยบอกว่าหาดูมานานแล้วล่ะไม่รู้จะติดต่อซื้อที่ไหนนะคะ
ก็ดีใจนะครับที่รายการของเราสามารถที่จะเปิดโอกาส
ช่วยเหลือเกษตรกร
ช่วยเหลืออย่างเงี้ยเนาะ
ใช่นะคะ
โอ
คนที่เลี้ยง้หมูแล้วก็เลี้ยงเป็ด แล้วก็ เกษตรกรรุ่นเก่าๆเนาะเปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งปลอดสารพิษปลอดสารเคมี
ครับ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับของเราเป็นสมุนไพร
นะคะ
ค่ะ
บริษัทเราการันตี 7 วันไม่เห็นผลใช่ไหมคะน้องแก้ว
ถูกเลยค่ะ
ชวนชักชวนหน่อย
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันตัดสินใจไม่ยากอะค่ะเพราะว่า1คุณภาพสินค้าเราดีเราการันตีถ้าใช้ไม่ดีคืนเงินให้นะคะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณอยากใช้ถูกเนี่ยก็คือราคาสมาชิกเลยนะคะและที่สำคัญก็คือคุณจะได้เปลี่ยนแปลงในด้านของผลิตผลทางการเกษตรของคุณ
ครับ
ในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือรายได้ของคุณน่ะค่ะซึ่งตัวแก้วเองก็ประสบมาแล้วนะคะก็คือแต่ก่อนน่ะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วย
ครับ
แล้วก็พืชผลทางการเกษตรคือทางญาติก็ใช้ไม่ได้ก็คือใช้อะไรก็
ก็คือใช่ตัวน้องแก้วเองเนี่ยเป็นสมาชิกมาแล้ว
ขาดทุน ค่ะ
5 ปี
ค่ะค่ะ
5 ปีจากตัวเองมีปัญหาสุขภาพเรื่องของ
ค่ะ เรื่องของลิ้นหัวใจรั่วมีเยอะอะค่ะจริงๆแล้วไม่สมควรอยู่เลยใช่ <laughs> ไม่น่าอยู่
เยอะเลยไม่น่าอยู่แล้วเยอะขนาดนี้ไม่น่าอยู่แล้วเนี่ย
เรื่องของลิ้นหัวใจรั่วแล้วก็
<laughs> ลิ้นหัวใจรั่วเลือดจางของเยอะ
ไม่เป็นไรวันนี้มีคุณหมอมาครับเดี๋ยวคุณหมอมาดูแลได้เลยครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
ลิ้นหัวใจรั่ว
ค่ะ
ภูมิแพ้
ค่ะหลายโรค
เป็นเยอะ
เป็นเยอะหมอไม่น่าอยู่
ไม่น่ารอดนะดูแล้วไม่น่ารอด
ที่แน่ๆลิ้นหัวใจรั่วภูมิแพ้ที่แน่ๆโรคสำคัญที่สุดคือโรคซับจาง
<laughs> ค่ะ ค่ะก็มีปัญหาเรื่อง
เป็นไหมฮะ
อ๋อเคยเป็นค่ะ
เคยเป็นอยู่นะครับช่วง
เคยเป็น
ค่ะ
นี้หายแล้วใช่ไหมครับหาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วโอเคแล้ว
มาใช้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของสตาร์ซันชาย
มาเป็นสมาชิกกับบริษัทเราแล้วโรคซับจางท่านจะหาย
เพราะว่าตอนแรกเลยก็ได้มาทานก่อนชุลูกโรค
ใช่
อืม
ภูมิแพ้
ครับ
ไม่ต้องถามหาเลย
เนี่ยนะผมแพ้อันนี้กินแล้วเพื่อกระชับของผู้หญิงนะกระชับทุกอย่าง
ค่ะ นะคะ
เหงือกกระชับหมดเลยนะจากเหงือกล้นมาแก่ๆนี่กระชับหมดเลยนะ
อันนี้ขอเสริมนะคะน้องอีทปกตินะแก้วเดินทางบ่อยแก้วก็ทานบ้างไม่ได้ทานบ้างปรากฏว่าน้องอีทแต่เขาก็สั่งไปทานพอมาเจออีกครั้งจำน้องไม่ได้
ครับ เอ้าทำไมฮะสายตาเราไม่ดีเหรอครับ
น้องสวยมาก
ไอ้ยะจริงดิอยากเห็นภาพเก่าจังเลยว่าขี้เหร่ขนาดไหน
<laughs> น้องสวยมาก ใช่ค่ะบอกสวยมากบอกว่าจนคนรอบข้างก็บอกว่าทำไมน้องอีทสวยมากขนาดนี้บอกว่าน้องอีทพี่ขอถามหน่อยหนูกินอะไรบ้าง <laughs> ทั้งที่เราก็
<laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นเผยความลับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะเราทานแต่เราทานไม่สม่ำเสมออันนี้เป็นข้อเสียของใช่ค่ะเพราะเราเดินทางบ่อยเราก็ลืมบ้างอะไรบ้าง
เรา สู้น้องไม่ได้ ตอนนั้นขี้เหร่มากเลยเลยครับ
โอ้โหไม่อยากจะบอก
โอ้โหขนาดเลยเลยโอ้โหถ้าร้องโอ้โหนี่พอแล้วภาพเก่าไม่ต้องเห็นแล้ว
<laughs> ไม่จะ ค่ะแล้วน้องแล้วก็เลยบอกน้องบอกพี่คะหนูทานหยางค่ะหนูทาน
ทานอย่างขวดเดียว
ทานหยางค่ะ
สามีว่าไงบ้างครับ
ค่ะ
ได้เมียใหม่แล้ว
ก็บอกหมดแล้วใส่สีค่ะ
เ
อา
อัน
ออ นะเพราะว่ายกกระชับจริงๆ
ค่ะ แล้ว
จริงๆครับ
ค่ะแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพที่ได้รับเนี่ยก็คือเรื่องที่สำคัญก็คือทุกคนจะปรารถนาในเรื่องของฐานะ
อืม
ความเป็นอยู่
ครับ
ค่ะความเปลี่ยนแปลงในด้านของชีวิตคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็อิสระทางด้านเวลาซึ่งแก้วได้ครบหมดแล้วจากแต่ก่อนน่ะแก้วทำธุรกิจอะล้มทำกี่อย่างก็ล้ม
ครับ อืม
เพราะว่าเราต้องดูแลคนดูแลลูกน้องอันนี้เราดูแลสมาชิกของเราเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะต้องเสี่ยงเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
เราไม่มีความเสี่ยง
เป็นยากไหมครับคุณ คุณอีท เป็นยากไหมครับเรื่องสมาชิก
ไม่ยากค่ะ
เพียงแค่
แค่ 400ก็เป็นสมาชิกแล้วค่ะ
ตัดสินใจนานไหมครับไม่ยากเนี่ย
ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะเพราะบางคนเป็นปีเลย
ค่ะ
ค่ะอย่าคิดนานค่ะเพราะว่าถ้าคุณคิดนานเนี่ยความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณจะไม่เกิดขึ้นนะคะยังไงก็รีบตัดสินใจแล้วที่สำคัญคือตอนนี้แก้วก็ไม่จริงๆแล้วสามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วอะค่ะตอนนี้ก็เปิดศูนย์อยู่ที่เพชรบุรีโอ้แม่หน้าบานเลยค่ะ
อืม ครับ โอ้โหแม่หน้าบานเลยแม่อยู่คนเดียวด้วย
<laughs> ไปเฝ้าศูนย์เลยเป็นผู้จัดการศูนย์เลยค่ะค่ะ
บานใหญ่เลย อ๋อเหรอโอ้โห
แล้วก็โคราช
แล้วก็ ค่ะแล้วก็โคราชนี่ก็คือจากที่เราทำธุรกิจเราคิดว่าเราคงไม่มีโอกาสที่จะมีตึก 3 ชั้น 4 ชั้นหรือว่าจะมีอยากมีร้านเล็กๆยังคิดยากเลยค่ะได้
อืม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  ตอนนี้
แต่เช่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามีเป็นศูนย์ของเราเอง
แสดงว่าสตาร์ชายนั้นสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
ค่ะ มาก
ทำง่ายได้จริง
แต่บางท่านยังมองไม่เห็นเปิดโอกาสไม่ได้เป็นไงบ้างครับคุณอีทครับช่วยเปิดโอกาสสักนิดนึงครับกับพี่น้องที่ชมอยู่
ก็อย่ามัวคิดนานค่ะ
อือฮึ
ก็รีบทำจะได้รวยเร็วๆค่ะ
นะเนี่ยนะโอ้โหทำไมคาถาง่ายจังเลยฮะคุณปุ้มครับช่วยเสริมเรื่องของความสำเร็จ
ธุรกิจขายตรงในราคาขายส่งนะคะบอกเลยว่า
ครับผมใช่ใช่ ครับ
Star Sunshine วันนี้พร้อมแล้วนะคะ บริษัท เปิดกว้างนะคะ มีทีวีเป็นของตัวเองนะคะ ช่องปิ๊ง61นะคะ ให้คุณติดตามชมเราได้นะคะรายการรวยได้รวยดีนะคะ
ครับ
ทีมงานปุ้มนำรวยพร้อมที่จะส่งเสริมคุณในเรื่องของสื่อทีวีนะคะ
ครับ
ทีมงานเรา ดูแลคุณนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะให้คุณมารวยสุขภาพ รวยผลผลิตนะคะ แล้วก็รวยอิสรภาพด้านเวลาและการเงินนะคะ คุณจะ อยากได้เรื่องของ การเกษตรนะคะ หรือว่าพืชคนนะคะ แล้วก็ คุณอยากขายอะไรสินค้าตัวไหนเข้ามาเลยค่ะ สินค้าสตาร์ซันชัยทีมงานปุ้มนำรวยพร้อมตอบโจทย์คุณทุกคำถามนะคะ เรามีเคล็ดลับ ความสำเร็จมีสูตรเดียวกันเลยนะคะ ทีมงานไม่ว่าคุณจะมาจากทีมไหนทีมไหนนะคะ สูตรเดียวกันสำเร็จแน่นอนนะคะ ทีมงานปุ้มนำรวยช่วยกันทำใช่ไหมคะโดยทีมงาน
ใช่ค่ะใช่ ปุ้มนำรวยช่วยกันทำ
ปุ้มนำรวยช่วยกันทำ
ครับผมนะฮะนั่นก็เป็นสิ่งดีๆจากคุณปุ้มนำรวยนะครับหรือว่าผู้นำเงินล้านของเรานะครับสิ่งดีๆครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่จดเอาไว้ครับแล้วก็โทรศัพท์หลังจากที่ชมเสร็จแล้วก็โทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานครับว่าวิธีสมัครเป็นยังไงสมัครแล้วยังไงหรือว่าวิธีใช้ดาวเรือง
ค่ะ เป็นยังไง
นะครับเป็นอย่างไรหรือว่าท่านทำอะไรอยู่ก็สามารถปรึกษาเราได้
ได้ค่ะ
ทุกปัญหาเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับซึ่งเวลาของเราในการถ่ายทอดนี้ก็หมดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะดูฟังแล้วก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่เบอร์โทรศัพท์ท่านสามารถกดมานะครับหรือว่าท่านกดไม่ติดเดี๋ยวทีมงานโทรกลับก็ได้นะครับเรายินดีที่จะดูแลทุกท่านทั่วประเทศโดยทีมงาน
ปุ้มนำรวยช่วยกันทำ
ปุ้มนำรวยช่วยกันทำ
สำหรับวันนี้คงหมดเวลาแล้วติดตามไม่ได้กับรายการ
รวยได้รวยดีคู่ซี้คู่รวย
คู่สีคู่รวยนะครับสำหรับวันนี้ผมนกแล
ปุ้มวีรยดา
ค่ะแก้วสุดสิริค่ะ
และ
อีทค่ะ
นี่สั้นๆเนี่ยเหรอครับ คิดอะไรครับ
อีทปริศนาค่ะ
<laughs> คิดสนานะครับต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ